สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่วิหารขององค์เจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ แล้วก็วิหารแห่งนี้เพิ่งจะสร้างเสร็จมาเมื่อไม่นานนี้เองและเปิดให้ประชาชนได้เข้ามากราบไหว้บูชาองค์เจ้าแม่แล้ววันนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนเป็นโอกาสอันดีเลยเราจะพามาไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันนะคะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ ข้างในวิหารนี้มีความโปร่ง ประตูเปิดหมดทุกบานเลยนะคะแล้วก็ลมพัดเย็นสบายมากการเดินทางมาก็สะดวกสบายนะคะขับรถเข้ามานะคะผ่านป้อมยามข้างหน้ามาก็ขี่เข้ามาได้เลยค่ะจะมีลานจอดรถอยู่ด้านหลังนะคะมีห้องน้ำด้วยนะคะจอดรถแล้วก็เดินขึ้นมาไหว้ เจ้าแม่กวนอิมข้างบนนี้ได้เลยอยู่ใกล้ๆไม่ไกลนะคะ อันนี้ก็จะขอเชิญทุกท่านนะคะร่วมทำบุญสมทบทุน ซื้อของ ไหว้รับเทพเจ้ากลับจากสวรรค์ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ท่านใดมีจิตศรัทธาอยากจะร่วมสมทบทุนทำบุญนะคะจัดซื้อของไหว้รับเทพเจ้าก็บริจาคใส่กล่องนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินมาดูตรงจุดที่รับ ให้บริการที่จะเป็น ของไหว้ขององค์เจ้าแม่กันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้เป็นชุดเสริมเฮง
เป็นชุดเสริมเฮงค่ะ ใช่
ก็คือจัดไว้ให้เป็นชุดอย่างนี้เลยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะเป็นชุดในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ
ในช่วงตรุษจีน ชุดหนึ่งคือมีอะไรบ้างคะในหนึ่งชุด
จะมีส้ม5ลูกสร้อยไข่มุก1เส้นแล้วก็โคม1ลูกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนซองเลขธูปให้กลับไปเป็นของที่ระลึกที่
อ๋อค่ะไปจุดที่บ้านนะ
ใช่
อันนี้ก็แล้วแต่ดวงใครมีโชคมีอะไรยังไงเสี่ยงเอา
ใช่
โคมอันนี้เต็งลังใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือขอพรกับองค์เจ้าแม่กวนอิมค่ะแล้วก็นำไปแขวนที่ด้านล่าง
อ๋อ ไหว้ขอพรแล้วก็นำไปแขวนด้านล่างอันนี้ก็ถวายองค์เจ้าแม่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ส้มสามารถลากลับไปทานที่บ้านได้
เราถวายแล้วก็สามารถลากลับไปทานที่บ้านได้ด้วยค่ะ
ใช่
อันนี้ชุดหนึ่งนี่คือบูชา
299 บาท
299 บาทค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะ บูชา ไป ไหว้องค์เจ้าแม่กันนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีเป็นชุดอย่างนี้นะคะส้ม5ลูกนะคะแล้วก็ โคมแดงนะคะโคมเต็งลัง
เปิดนานหรือยังครับตรงเนี้ย
เออเปิดนานแล้วค่ะแต่ว่าถ้าช่วงแขวนโคมจะเริ่มตั้งแต่ 27 มกราค่ะถึง 3 มีนาคมค่ะ
โอ้
อ๋อ งั้นแสดงว่าถ้าจะมาแขวนโคมได้เนี่ยก็ยังมาได้จนถึงวันที่
3 มีนา
3 มีนาคม
3 มีนาเลย
เลย
ใช่
ถ้าหมดจากวันที่3มีนาไปแล้วก็คือไม่มีละโคม
ใช่ก็จะมีแค่สักการะเจ้าแม่ปกติเลยค่ะ
มาไหว้ค่ะ อ๋อ3มีนา ที่ยังต้องก่อสร้างไปอีกเยอะนะค่ะ ก็ยัง เพราะว่าพี่ติดตามมาตั้งแต่ยัง เพิ่งจะก่อสร้างเนี่ยหลายปีมากกว่าจะเสร็จค่ะใช้เวลานานมาก
ใช่ค่ะหลายปีมากเพราะว่า ทางวิหารของเราอะค่ะจะใช้เงินจากกำลังศรัทธาของทุกท่านจะไม่ได้ใช้เงินของท่านใดท่านหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะร่วมกันบริจาคมาแล้วก็นำเงินตรงเนี้ยมาสร้างวิหาร
ก็ถึงว่าอะไรก็ตามที่เกิดมาจากแรงศรัทธาเนี่ยจะช้าหน่อย
ใช่
ใช่ค่ะแต่ถ้ามีอะไรที่มันเป็นธุรกิจเป็นอะไรอย่างเงี้ยจะเร็วมากเลยอันนี้คือแรงศรัทธาของประชาชนจริงๆ
ใช่
ค่ะ ก็สามารถเดินทางขับรถเข้ามาจอดแล้วก็มาไหว้ได้เลย
ใช่
ค่ะเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่8โมงจนถึง2ทุ่มค่ะ แต่ว่าถ้าวันธรรมดาที่ไม่ใช่ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่จะอยู่ประจำตั้งแต่8โมงจนถึง5โมงเย็น
ค่ะ
สามารถลงไปชมด้านล่างได้จะมีชั้นใต้ดินอยู่
อ๋อมีชั้นใต้ดินด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ชั้นใต้ดินมีอะไรน้องพอจะแนะนำได้ไหมคะ
ชั้นใต้ดินเนี่ยเราจะเก็บไว้เป็นลานอเนกประสงค์ค่ะซึ่ง
ค่ะ
ในทุก3เดือน6เดือนเนี่ยจะมีโรงพยาบาลในเขตของกบินนะคะเข้ามารับบริจาคเลือดที่นี่
อื
บุคคลภายนอกสามารถเข้ามาบริจาคเลือดในนี้ได้หรือฉีดวัคซีน
ม ค่ะ
ทำกิจกรรมต่างๆแจ้งเรามาเราก็ยินดีให้ใช้พื้นที่ของเราได้
อ๋อค่ะ สาธุสาธุสาธุ ค่ะเราไหว้ บูชาเจ้าแม่กวนอิมเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราถวายส้มนะคะระหว่างนี้เราก็จะนำ โคมนะคะ แห่งความโชคดีนะคะไป แขวนที่ข้างล่างนะคะด้านล่างนี่จะมีโคมแดงเต็มไปหมดเลยนะคะเต็งลังก็จะนำไปอธิษฐานขอพรกับองค์เจ้าแม่แล้วนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าให้นำโคมไปแขวนด้านล่างนะคะใครที่อยากจะมา ถวายโคมเจ้าแม่นะคะมาได้ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึง ทางน้องเจ้าหน้าที่บอกว่าถึงวันที่3มีนาเป็นวันสุดท้ายนะคะก็ใครอยากจะมาแขวนโคมแห่งความโชคดี นะคะมาได้เลยนะคะถึงวันที่3มีนา 2567 นี้นะคะมาได้เลยที่ วิหารเจ้าแม่กวนอิมนะคะที่เครือ อุตสาหกรรมนะคะ เครืออุตสาหกรรมสหพัฒน์นะคะที่กบินทร์บุรีนะคะเป็นสวนอุตสาหกรรมในเครือสหพัฒน์ที่อยู่ที่กบินทร์บุรีนี่เองนะคะมาได้เลยนะคะ มาแขวนโคมกันค่ะ ค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูชั้นใต้ดินนะคะ สถานที่สวยงามกว้างขวางเป็นห้องแอร์แบบนี้เลยนะคะ ที่เห็นภาพเป็นบริษัทต่างๆนี่คืออะไรคะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นบริษัทในเครือสหพัฒน์ทั้งหมดเลยค่ะที่มีหุ้นส่วนกับ
ค่ะ
ตระกูลโชควัฒนา
เป็นบริษัทในเครือสหพัฒน์ที่มีบริษัทตั้งอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่ชลบุรีด้วยค่ะ
ที่ชลบุรีด้วย แล้วก็อะไรฟาร์มเฮาส์นี่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะกินทุกวันนะคะเป็นขนมปังที่อร่อยมากนุ่มมากเลย ICC อ๋อตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่
ใช่ ค่ะก็คือจะเป็นพวกหนูที่อยู่ด้านบนเนี้ยค่ะเพียงแต่ว่าเทศกาลตรุษจีนจะต้องขึ้นไปต้อนรับลูกค้าด้านบน
ประจำทุกวัน อ๋อ ค่ะ ค่ะตรุษจีนปีที่แล้วก็ เปิดแล้วใช่ไหมคะ
เปิดแล้วค่ะใช่แต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังก่อสร้างอยู่ค่ะคนเลยแบบยังไม่กล้าเข้ามา
เปิดแล้วเนาะ ค่ะ ก็คือมีคนมาไหว้เจ้าแม่แล้ว
ใช่
อ๋อแต่ตรุษจีนปีที่แล้วพี่น่าจะได้แต่ขับรถผ่านยังไม่ได้มาไหว้เจ้าแม่นะคะตรงนี้เป็น
ภาพโมเดลภาพจำลองค่ะภาพวิหารสร้างเสร็จแล้ว
ถ้าสร้างเสร็จแล้วจะเป็นตามรูปทรงนี้เลย
ใช่ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นโมเดลตัวเก่าอะค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือยังสร้างแค่วิหารตรงกลางอยู่ค่ะสองอาคารข้างล่างยังไม่มีแผนที่จะสร้าง
ค่ะโครงการสวนกวนอิมสถาน
ใช่
เจ้าของก็คือบริษัทสหพัฒนาอินเตอร์โฮลดิ้ง ตั้งอยู่ที่สวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรี
อืม
ตรงนี้ก็มีชื่อว่าสวนกวนอิมสถานอี่ทงเทียนไท้
ใช่
ค่ะ
เป็นชื่อโครงการค่ะแต่ว่าถ้าชื่อวิหารเต็มๆก็เป็นวิหารกวนอิมอี่ทงเทียนไทยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ยังไม่เต็มรูปแบบเนาะอันนี้เห็นแต่ตรงองค์สูงใช่ไหมครับอันนี้ยัง
ถ้าเต็มรูปแบบก็จะอย่างนี้ไงจะสวย
โอ้สวยสวยมากเลย
ตอนนี้ที่สร้างที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตรงวิหาร
อืมอืมอืม
แล้วก็ สะพานนี้ไม่ได้ทาสีเนาะเป็นสีขาว
ใช่
ค่ะ
โอ้สวย
สวยมากค่ะ
อืม โอ้สวยสวย
วิหารกวนอิมอี่ทงเทียนไท้นะคะ
สวย หนูเดินไปเรื่อยๆหรอกนะ
ค่ะ
เดินติ๊ดๆไปเรื่อยๆ
ตรงนี้ที่มีชื่อของแต่ละท่านนี่คือเป็นท่านเป็นใครบ้างคะ
อันนี้เป็นผู้ทรงเกียรติที่อยู่ในเครือสหพัฒน์ค่ะที่
ค่ะ
ท่านเสียชีวิตไปแล้ว
ผู้ทรง อ๋อแต่ท่านเสียไปแล้ว
ใช่ ค่ะทางสหพัฒน์ก็ยังรำลึกถึงท่านอยู่ใช่ค่ะ
ทุกท่านเลยไหมคะ ทุกท่านเลยอ๋อ อันนี้ก็จะเป็นบริษัทสหพัฒนพิบูลโดยบอกถึงประวัติความเป็นมานะคะว่าเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2485 จากร้านเล็กๆที่ชื่อว่าเฮียบเส้งเชียง
เราคุ้นดี
จำหน่าย
อันนี้คุ้น
ขายของเบ็ดเตล็ด
เราคุ้นมาตั้งแต่เด็ก
มาเปลี่ยนเป็นสหพัฒนพิบูลจำกัดเมื่อปี 2495 แล้วก็แปลงสภาพเป็นบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนเมื่อพ.ศ. 2537
อืมใช่
ก็สินค้าในเครือเยอะแยะมากมาย <laughs> สหพัฒนพิบูลนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวตรงข้างล่างนี้นะคะบริเวณนี้ที่เป็นห้องโถงกว้างๆอย่างเงี้ยทาง สถานที่เนี่ยใช้ประโยชน์จากการที่บุคคลภายนอกเข้ามาทำกิจกรรมมีอะไรบ้างอยากให้น้องไม้เล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
ก็ในทุกๆ3เดือนนะคะจะมี1ครั้งที่มีโรงพยาบาลกบินนะคะมารับบริจาคเลือดก็ทุกท่านก็คือสามารถเข้ามาร่วมบริจาคเลือดได้ค่ะแล้วก็จะมีแจ้งข่าวสารผ่านทางเพจวิหารกวนอิมอี่ทงเทียนไท้ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะติดตามข่าวสารเราก็เข้าไปติดตามในเพจที่ชื่อว่าวิหารกวนอิมอี่ทงเทียนไท้นะคะพิมพ์ชื่อนี้แล้วก็ติดตามไว้ได้เลยเราจะได้ทราบข้อมูลข่าวสารว่าอาจจะมีการรับบริจาคโลหิตเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ
ค่ะ นอกจากรับบริจาคโลหิตแล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกไหมคะ
กิจกรรมอื่นๆก็อย่างเช่นฉีดวัคซีนค่ะครั้งที่แล้วก็ฉีดวัคซีนที่ตรงนี้ค่ะวัคซีนโควิด
ค่ะก็ได้ใช้ประโยชน์นะคะกับสังคม
ได้
กว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะให้น้องไมค์ช่วยบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงว่าถ้าอยากจะมาไหว้องค์เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยสามารถเข้ามาไหว้ได้เลยไหมเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะยังมีความกังวลใจว่าสถานที่เนี่ยตั้งอยู่ในสวนอุตสาหกรรมของเครือสหพัฒน์เนาะอาจจะแบบว่าไม่กล้าที่จะเข้ามาค่ะให้น้องไมค์ช่วยบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงว่าเราสามารถเข้ามาได้เลยไหมคะ
ค่ะก็สามารถเข้ามาสักการะได้เลยค่ะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์8โมงถึง2ทุ่มเลยค่ะ
ค่ะ มาได้ทุกวันไม่ต้องกลัวนะคะ
ใช่ค่ะไม่มีวันหยุดนะคะตะฤกษ์
ค่ะ เอาละค่ะทริปนี้นะคะก็พามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไหว้องค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะซึ่งท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่เป็นที่เคารพ สักการะบูชาของหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะวันนี้เราไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วพร้อมกับได้ของที่ระลึกกลับบ้านไปด้วยนะคะเป็นธูป เสี่ยงดวงนะคะก็จะมีโชคหรือเปล่าเดี๋ยว ค่อยมาดูกันนะคะ อย่าลืมนะคะมาไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมนะคะที่วิหารเจ้าแม่กวนอิมอี่ทงเทียนไท้ในสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีกันค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ